สวัสดีค่ะ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคใต้จังหวัดสงขลา ขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม 2567 เชิญรับชมได้เลยค่ะ
การดำเนินงานด้านการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม การให้บริการด้านสังคมสงเคราะห์ มีนักเรียนที่ส่งต่อจากหน่วยงานจำนวน 1 ราย สภาพปัญหาครอบครัวยากจน ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านและสอบข้อเท็จจริงผู้ประสบปัญหาทางสังคมจำนวน 4 ราย วันที่ 21 มิถุนายน ได้จัดประชุมหัวหน้าหน่วยงานและบุคลากรสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ วันโฮม จังหวัดสงขลา ณ ศูนย์เรียนรู้ วันที่ 12 กรกฎาคม นายอรรถชัย ดุลยพัฒน์ ผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้ นำทีมเจ้าหน้าที่และผู้เข้ารับการฝึกอบรมอาชีพ ร่วมกันทำกิจกรรม Big Cleaning Day ศูนย์สตรีภาคใต้จังหวัดสงขลา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันที่ 16 กรกฎาคม ศูนย์เรียนรู้ให้การต้อนรับนางสาวชวนชม จันทวงศ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวง พม. ประจำปีงบประมาณ 2567 เขตตรวจราชการที่ 5 ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพบปะพูดคุย ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ศูนย์เรียนรู้ และผู้เข้ารับการฝึกอบรมอาชีพในสถาบัน วันที่ 19 กรกฎาคม นายอรรถชัย ดุลยพัฒน์ ผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมคาราวานจิตอาสาพระราชทาน กระทรวง พม. ภายใต้โครงการ พม. ร้อยดวงใจ จิตอาสาเพื่อประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และร่วมปลูกต้นไม้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ จากนั้นลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ประสบปัญหาทางสังคม เพื่อให้การช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัย การประกอบอาชีพ และสภาพความเป็นอยู่ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถพึ่งพาตนเองได้ ในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่ง จำนวน 1 ครัวเรือน แผนการดำเนินงานต่อไป การดำเนินงานด้านการส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาอาชีพ ด้านการฝึกอบรมอาชีพในสถาบัน มีผู้สำเร็จการฝึกอบรมอาชีพรวม 428 คน และอยู่ระหว่างการฝึกอบรมอาชีพจำนวน 5 หลักสูตร รวม 43 คน กิจกรรมสร้างชีวิตใหม่ให้แก่สตรีและครอบครัว ได้ดำเนินการส่งมอบวัสดุอุปกรณ์ และอยู่ระหว่างการฝึกอบรมอาชีพ ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 29 กรกฎาคม 2567 จำนวน 20 วัน ในพื้นที่จังหวัดตรัง และจังหวัดนครศรีธรรมราช จำนวนทั้งสิ้น 3 กลุ่ม รวม 75 คน และมีแผนการดำเนินงานติดตามเยี่ยมกลุ่ม และสอบข้อมูลผู้ประสบปัญหาทางสังคม ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม การดำเนินงานด้านอื่นๆ ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจำนวนทั้งสิ้น 3 คณะ รวมกลุ่มเป้าหมายจำนวน 228 คน การเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ รายงานผลการเบิกจ่าย ณ วันที่ 23 กรกฎาคม 2567 คิดเป็นร้อยละ 73.04%